คิดว่าตัวเองเสี่ยงสิวปะ
เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงค่ะ เสี่ยงค่ะ เสี่ยง
เสี่ยงอยู่ค่ะ นิดนึงค่ะ
ก็ค่อนข้างมากอยู่
เพราะอะไรครับ
เป็นคนหน้ามัน แต่งหน้าบ่อยค่ะ
ไม่ค่อยล้างแปรงแต่งหน้าเท่าไหร่
นอนดึกกับกินพวกไก่ทอดเนี่ย
เจอมลภาวะเยอะ นั่งมอไซค์ไปโรงเรียนไหนจะแต่งหน้าอีก
แล้วคิดยังไงกับรอยสิว
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไม่มั่นใจค่ะ
หายากครับ
รำคาญค่ะ เป็นปัญหานิดหน่อยเพราะว่าเวลาแต่งหน้าก็คือต้องเอาคอนซีลเลอร์กลบตลอด
มันไม่ค่อยมั่นใจ แต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่
เพราะอะไรถึงไม่แย่
เพราะว่ามันก็หายได้
งั้นต้องนี่แล้วแหละ Eucerin Gel to Foam Cleanser เอาไปลองใช้กันดูนะครับ น่าจะได้ใสขึ้น ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เคยใช้หรือยัง
ตัวนี้หนูเคยใช้
เอาเหรอ ยังไงบ้างอะ
มันมีตอนที่หนูเคยเป็นสิวขึ้นเยอะมาก แล้วพอหนูได้ลองมาใช้โฟมตัวนี้ใช่ไหม คือรอยสิวอะไรเงี้ยมันก็จางลงแบบไปเยอะมาก หน้าไม่แห้งไม่ตึงด้วยแล้ว
แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรพิเศษไหมครับ
หนูอะชอบตรงที่ texture เขาเหมือนพอบีบออกมาแล้วมันเป็นเจล แล้วพอโดนน้ำมันก็จะแบบว่าเป็นฟองนุ่มๆ
เจลโฟมจบทุกสิวและรอยสิวซ้ำซากใน 7 วัน ด้วย Eucerin 3X Treatment Gel to Foam Cleanser อย่าลืมไปใช้กันนะครับ